สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะทางร้าน Sr สอรถสวยบ้านสิงห์นะคะเต็นท์รถบรรทุกมือสองเกรด A นะคะ จะมารีวิวรถเครนห้าตันสวยๆ ให้ทุกท่านได้ชมกันอีกสักคันหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Isuzu นะคะ FTR สองร้อยสี่สิบ แรงนะคะ จดทะเบียนปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาชมรายละเอียดรอบตัวรถกันนะคะ คันนี้จะติดเป็นเครนห้างป้ายแดงนะคะ ที่ติดตั้งมาพร้อมกับตัวรถนะคะ เป็นเครน Tadano นะคะ แซด ที ห้าร้อย นะคะ คาโก้เครน ห้าตัน ห้าปลอกนะคะ ยาวได้ สิบห้า เมตรนะคะ ไม่รวมฐานค่ะ ตัวนี้จะกระบะยาว หกเมตรห้าสิบ นะคะ รถจะเป็นรถ ใหม่ออกห้างนะคะ ใช้น้อยมากนะคะ ท่านใดที่อยากจะทราบเรทผ่อนดาวน์ชำระราคาเท่าไหร่นะคะ หรือว่าอยากจะมาชมรถตัวจริง ก็สามารถมากันได้นะคะ หรือว่าโทรมาสอบถาม ทักไลน์มาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม สอง หก นะคะ คุณเล็กนะคะ หรือว่า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะคะ คุณเป็ดนะคะ ถ้าเครดิตดีๆก็จัดได้เต็มนะคะคันนี้ รถมือสองสภาพป้ายแดงนะคะ ได้เครนป้ายแดงด้วยนะคะ อันนี้คือหายากมากๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเจอเป็นเครนเก่าญี่ปุ่นนะคะ ก็จะคนละสภาพคนละราคากันนะคะ ภายในครบสมบูรณ์นะคะ ตัวนี้จะได้เป็น เบาะลมนะคะ แล้วก็มี แอร์แบ็กนะคะ แล้วก็ จะเป็นกระจก ไฟฟ้าแล้วนะคะ เซ็นทรัลล็อกด้วยนะคะ คันนี้ ใช้น้อยมากนะคะ ไม่วิ่งไปแค่ สองหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบสอง กิโลเท่านั้นนะคะโอ้ใหม่มากนะคะ เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะคะ